สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้ก็มาพบกับพี่จ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ ก็มาดู ไอ ดี ไลน์พี่ก่อนเลยนะ ไอ ดี ไลน์ก็ เจ เอ underscore N U T S A นะคะ รับโอนกับปณ.อี เอ็ม เอส นะคะ ลงทะเบียน สามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ ถ้าใครดู ไอ ดี ไลน์ไม่ชัดเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าชื่อคลิปเนาะ ก็ไม่รับจองนะคะ โอนก่อนได้ก่อน ส่งของทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์ช่วงนี้เดี๋ยวพี่จะส่งของทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดไปรษณีย์นะคะ ก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ ช่วงนี้ที่พี่หายหน้าหายตาไปนานก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ติดสอบนั่นเอง นะคะ ก็ สอบของพี่โหดมาก ก็ช่วงนี้ก็จะเหลือแค่เข้าค่ายนะคะ สกูชี่ตอนนี้ก็เหลือแค่นิดเดียวแล้วเนาะ ก็ให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะ ก็ไปดูเป็นเซตแรกก่อนเลยนะคะ เซตแรกก็จะเป็นนี่เลย นี่นะคะ เซตนี้ราคา ห้าสิบบาทเท่านั้น ประกอบไปด้วยปองปอน ปองปอนอะไรไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้ <laughs> แล้วก็จะมีบันอูมามิ แล้วก็เป็นไอติม เป็นบันมินิบันดอกไม้ แล้วก็จะเป็น Hello Kitty นะคะ ตัวนี้มีตำหนินะ Hello Kitty มีตำหนินะคะ นุ่มๆ ตัวนี้ก็นุ่มๆเหมือนกัน มีตำหนิทุกชิ้นนะคะ แต่ก็ไม่โหดเท่าไหร่ อันนี้นุ่มสโลนะ ตัวนี้ก็นุ่มสโล ส่วนตัวนี้ก็นุ่มสโลนะคะ สีเหลือง นี่นะคะ เซตละห้าสิบบาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากเลยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมพับนะ นี่นะคะ เป็นครีมพับสีเหลือง ตัวนี้นุ่มสโลมากๆ แล้วก็ตำหนินิดเดียวนะคะ ก็หาไม่ได้ แต่มีตำหนินิดนึงนะคะ เบลเชนสีชมพูนะ ชิ้นนี้ราคา ห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็นุ่มสโลด้วยนะคะ ครีมพับ คุ้มมากๆเลยนะ ถ้าใครซื้อไป ต่อไปก็เป็นครีมพับเหมือนกันนะคะ จะเป็น สีชมพูออกสีส้ม สีส้มแล้วกันเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็นุ่มสโลแล้วก็มีตำหนินิดเดียวนะคะ ตำหนิอยู่ประมาณนี้นะ นี่นะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้ก็ ห้าสิบบาทเท่านั้น มีบอลเชนเหมือนกันนะคะ สีชมพู มีแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวพี่ติดไปให้ทีหลังเนาะ ต่อไปก็จะเป็นปังยาวนี่เลย ชิ้นนี้นะคะ ราคา สามสิบบาทเท่านั้น ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดมากๆนะคะ ก็นี่นะ มีตำหนินะคะ ตัวนี้ ตามนี้เลย ข้างหลังก็ดำๆนิดๆนะคะ ไม่นิดอะก็เยอะอยู่นิดนึง ก็ขายถูกนะ สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็คือว่าคุ้มราคานะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น แยมโล น่าจะใช่นะ แยมโล Hello Kitty นะคะ ตัวนี้นุ่มสโลมาก ห้าสิบบาทเท่านั้น เป็นไปได้ยังไง นี่นะคะ ก็จะมี อ่า ฟองอากาศจากโรงงานนะคะ ตำหนิก็นิดเดียวนะ ชิ้นนี้ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นเข้าสู่ของแท้แล้วเนาะ ก็จะเป็นอีคิรุแกะนะคะ ตัวนี้นุ่มสโลนะ มีแพ็กเกจนะคะ เห็นไหม สองพันแปด นะคะ ตัวนี้เริ่มแรแล้วนะ หายากด้วย มีตำหนิตรงนี้นะคะ ตรงท้อง แล้วก็ข้างหลังก็มีนะ ดำๆนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น มีแพ็กเกจนะ แพ็กเกจเปิดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย The Best School ตัวนี้นุ่มสลอนนิดๆนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ มีลายเส้นข้างหลัง คือแบบโอ้โห คุ้มมาก ตัวนี้ก็มีลายเส้นนะ มีแพ็กเกจ มีแท็กอะไรครบนะคะ แท็กเบอร์เริ่มเลย นี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใหม่ ใหม่ ไม่มี ไม่น่าจะมีตำหนิ ไม่มีตำหนิ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถือว่าคุ้มมากๆ หาไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบิสกิต บิสกิต Hello Kitty สองพันสิบ นะคะ ลายเส้นนี่นะ มีแท็กนะคะ บาเชนสีชมพู ก็ตำหนิก็ไม่ค่อยมี ไม่มีแหละ อาจจะมีแต่พี่อาจจะมองไม่เห็น ชิ้นนี้ สองร้อยบาทเท่านั้น สโลนิดๆนะ หรือเปล่านะ จะสโลนิดๆนะคะ อ่า นี่นะแพ็กเกจ สองร้อยบาทเท่านั้น ใหม่นะคะ สองร้อยบาท ต่อไปเป็นมากะลองคูมะนะคะ มาดูแพ็กเกจก่อนเนาะ แพ็กเกจก็นี่มีสติกเกอร์นะคะ นี่นะ อาจจะเก่าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน มันอยู่นานแล้วนะคะ ก็นี่นะ จะเป็น น่าจะเป็นแท็ก สองพันสิบ ซัน X นะคะ นุ่มสโลว์ด้วยนะตัวนี้ นี่นะ สองพันสิบ นะคะ ลายเส้น มองไม่เห็นก็ต้องขอดูลายอีกทีก็ได้นะ เดี๋ยวนะพี่ปรับกล้องให้ก่อน L กล้องไม่โฟกัสเลยนะคะ ก็นี่นะ นุ่มสโล สองพันสิบ อันนี้ก็ สองพันสิบ นะคะ ชิ้นนี้ สองร้อย บาท ส่วนชิ้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของอีลิกนะ มาดูแพ็กเกจก่อนนะคะ นี่แพ็กเกจก็ไม่ค่อยยับเท่าไหร่ แต่แพ็กเกจปิดไม่ได้ โอเคเนาะ ก็จะมาดูตัวสกูชี่นะคะ ตัวนี้เป็นซิปแพคอีลิกนะ มีตำหนินะคะ เยอะนะ นี่แหกให้ดูเลย นี่นะคะ ก็คือชิ้นนี้พี่เอามาไว้เล่นไง มันก็เลยตำหนิเยอะ แต่ว่าตัวนี้แพ็กเกจเนี้ยมันเป็นแพ็กเกจรุ่นเก่านะคะ ก็เลย rare แล้วนะ rare แค่ rare แค่แพ็กเกจนั่นแหละ แต่ว่าตัวก็อาจจะ rare ๆมีลายเส้น เน็กอิลิกตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ เน็กอิลิกนะคะ ข้างหลังก็จะดำๆ ไม่ดำไม่ดำ แต่ว่ามันจะแบบ ขาดนิดๆ เนี่ยประมาณเนี้ย อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าตัวนี้นุ่ม slow จริง ใครไม่มีต้องรีบเก็บแล้วนะตัวเนี้ย ความ slow ของมัน ตัวนี้ slow มาก นุ่มมาก นุ่มกว่าขาไก่อะพี่เลยชอบ ตัวนี้นะ ตำหนิมีนะคะ นี่ตามร่องมันเลย ชิ้นนี้ สองร้อยแปดสิบ ชิ้นนี้สองร้อยแปดสิบนะคะ คือมันชิ้นใหญ่มากดูดิ ก็แพ็กเกจเริ่ม rare ตัวนี้เริ่ม rare ต่อไปนะคะของ rare item เลยนี่เลย เป็น English Bed ของ iBloom นี่นะ แพ็กเกจก็ยับตามสภาพและตามกาลเวลาเลยนะคะ ก็จะมาดูตัวสกุชี่ นี่ก็ตำหนิเยอะนิดนึงเนาะ มันเก็บไว้นานแล้วนะ นี่นะ แล้วก็จะด้านหลังก็มีตำหนินะคะ ก็จะมีลายเส้นบลูมบลูมบลูมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ นี่นะ ลายเส้นมาตรงนี้นะคะ ลายเส้นยังไม่ลบเนาะ นี่เห็นกันย่าง นี่แหละ ลายเส้นมันนะคะ บลูม ก็ นี่นะคะตำหนิ แหก แหก ประมาณนี้เลยนะคะ นุ่ม slow นะ ชิ้นนี้คือแบบมันแรงแล้วนะ แรงจริง บางร้านก็สองพัน พัน สองพัน แต่ว่าพี่ปล่อยในราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คือว่าแบบหาราคานี้ไม่ได้อีกแล้วเนาะ ก็ให้มาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ